โอ้ปลากดแก่ๆจริงๆนะครับ โอ้ยเอ้ยโอ้ได้ปลานะครับตัวหนึ่งได้ปลาตัวหนึ่งติด หมายนี้ได้ไดโนเสาร์มา2ตัวนะครับแบบฟุกๆเลย เอ้ยนี่โอ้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 จ้าอ๋อ โอ้มาอีกหนึ่งนะครับโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับทริปนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับที่แม่น้ำปราจีนอีกเช่นเคยนะครับก็ ลงเรือที่ คลองใหญ่นะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาในคลองเล็กคลองประจันตคามนะครับ ผมคิดว่า น้ำมันจะ ลงมาบ้างแล้วนะครับแต่ น้ำใหญ่อะยังไม่ลงมานะครับน้ำเขายังไม่ลงมาอันนี้น้ำยังหนุนอยู่นะครับตอนมาลงเนี่ยน้ำยัง อยู่นะครับนี่เริ่มจะไหลลงแล้ว แต่ก็ดูดีกว่าหน้าแล้งนะครับเหมือนสีน้ำมันจะเป็นสี ขุ่นแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันว่าทริปนี้จะมีอะไรใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับหรือว่าปลาที่เนี่ยจะมีใหญ่เหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะครับตอนมาลงนี่ก็ตั้งแต่มานะครับฝนตกนี่เละเทะมาหมดเลยนะครับยังไม่ได้ตกปลาเลยเปียกหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดู ว่าจะมีอะไรท่านผู้ชมได้ชมนะครับไปสภาพหมายก็ น้ำเพิ่งจะเริ่มไหลนะครับ ฝนก็ตกตั้งแต่มายังไม่หยุดเลยเดี๋ยวเราลองตรงนี้ก่อนเลยนี่ หมายแรกนะครับ มาดูว่าจะมี ไดโนเสาร์หรือเปล่านะครับ เหลือเชื่อเลยนะครับเงียบปริบเลยนะครับ มีแต่ปลาเล็กตอดตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก หรือว่าเขาไปหน้าไฟกันหมดแล้วนะครับ <laughs> มาดูหมายที่2นะครับ เดี๋ยวเรียกปลาหน่อย หมายแรกมีแต่ตัวน้อยๆจึ๊ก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  อันนี้ก็หยอดจุจุไปนี่นะครับ เพื่อฟุกเพื่อฟุก มีแต่ตัวเล็กๆนะครับไม่มีตัวใหญ่เลย ฝนก็จะตก โอ้มีตัวนะครับ โอ้มีตัวนะครับโอ้วางนะครับ โอ้มีตัวอยู่นะครับ โอ้วางไปแล้วครับ มีตัวนะครับตัวนี้ ยังแห้วอยู่เลยนะครับ จะค่ำแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ <laughs> ของทริปนะครับโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นปลากดแก้วนะครับ กดแบบนี้ตัวใหญ่นะครับ เขาก็ยังกินได้นะครับ ไม่ใช่กดเหลืองนะครับ แบบนี้ตัวนึง ถ้าโตดีๆเนี่ย นี่ ดูหางนะครับ ถ้าโตดีๆเนี่ยตัวใหญ่นะครับเนี่ย โห ต่างจากกดเหลืองนะครับเนี่ย แต่น่าตัวโตน่าจะหมดแล้วแหละตัวหนึ่งนะครับนี่นอนกินโอ้โห อันนี้เป็นขยงนะครับแต่ไม่ใช่ขยงใบข้าวนะครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย หนวดยาวเฟิร์ม แต่แล้วแต่บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ บ้านนานาที่บ้านนานาเรียกอะไรกันนะครับ เม้นเข้ามาได้นะครับ อยากให้ผมไปตกปลาที่ไหนบอกมาได้นะครับ <laughs> พอมีเวลานะครับจะไปจัดนะครับ อยากเดินทางไกลๆเหมือนกันนะครับ ในคลองเล็กเนี่ย ไม่มีตัวนะครับไม่มีตึงๆเลยนะครับไม่รู้ว่ามัน สวนขึ้นไปบนหน้าฝายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่หน้าฝายเนี่ยเราไป ไม่ถึงแน่นะครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันจะมีเพียดมีอะไรมันตันนะครับเราไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะออกคลองใหญ่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูกันคลองใหญ่จะมีตัวหรือเปล่าถ้าไม่มีตัวนะครับก็ แห้วนะครับ <laughs> ไป มาลองหมายนี้ดูบ้างนะครับหยอดรูผักตบ ขี่ออกมาเรื่อยก็ เจอหมายสวยๆเรื่อยนะครับ ลองไปเรื่อยเผื่อ มีตัวนะครับ เผื่อเขาซุ่มอยู่แถวนี้ ไม่มีตัวโตนะมีแต่ตึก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  กดตัวแรกนะครับ ถือว่า ทุลักทุเลกันเลยนะครับเช้ายัน ไม่ใช่เช้านะครับ ตกมาหลายหมายแล้วนะครับเพิ่งมาเจอนะครับ ก็ ลุยๆกันต่อนะครับ หาตัวยากหาตัวเย็นครับ โอ้มาอีกหนึ่งนะครับโอ้ย นานซะเหลือเกินโอ้โห ขอใหญ่ๆบ้างไม่ได้หรอครับ จะไซส์นี้เลยเอาแอะเอาแอะ ขับเรือออกมาแม่น้ำใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า <laughs> คลองเล็กมีแต่ตัวเล็กๆ ดูคลองใหญ่บ้าง เผื่อมีของใหญ่ปลามา ฝนก็ตกตลอดนะครับ โอ้ปลากดแก่ๆจริงๆนะครับ <laughs> ปลากดจ๋าโอ้โหไข่นะครับ ว่าแล้วกิน กินแบบ ไม่เต็มใจกินเลยนะครับ จะอ้วนไปไหนเนี่ย มาแล้วนะครับตัวนี้น่าจะ ปลากดตัวผู้นะครับ มีไข่นะครับมีไข่ เค สวยมากไอ้กดเหลืองครับตัวนี้ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะมาดูหมายนี้นะครับก่อนค่ำ ลองหย่อนตอดูนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า เผื่อมันยังไม่ออกนะครับ <laughs> ผ่านไปผ่านมาไม่เคยตกสักทีนะครับหมายนี้ ลองดูแล้วกันเผื่อมี ไดโนเสาร์นะครับสักตัว ของมันลองกันได้นะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้ามีก็อาจจะฟุก เผื่อเขานอนอยู่ สักหนึ่งตัว ยืดอะไรแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะครับนี่ ฟ้าบ ทีนี้ก็ห่อข้าวมากินเองนะครับ วับนี่ มีลาบ กับไข่ทอดนะครับ แล้วก็ นี่ แกงกะทิ นะครับนี่ ข้าวนะครับ ก็ อุปกรณ์ครบนะครับของเล่น ใครเข้าใจทำนะครับ นี่เลยนะครับ อร่อยนะครับ แกงกะทิ ปลาหาตัวยากนะครับ กินก็กินเบา อยากให้ดูปลา นี่ครับ ปลากลางคืน ตัวดีมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ปลากลางวันนะครับ3ตัวน้อยๆเนี่ย น่าจะไข่ทุกตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7เนี่ย7ตัวเนี่ยผมว่าไข่ทุกตัวนะครับทริปนี้สงสัยจะได้ทำยัดตู้ไว้กินเองทั้งหมดนะครับเนี่ย ก็พอมีตัวเรื่อยๆครับกลางคืน ยังไงก็ ถ้ามีตัวโตๆเดี๋ยวผมจะเอาให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ทานข้าวกันไปก่อนนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน หมายนี้ได้ไดโนเสาร์มา2ตัวนะครับแบบฟุกๆเลย ทะลุโลกว่า คู่หนึ่งเลยนะครับโอ้ตัวนู้นได้กดเหลืองนะครับนี่ก็กดเหลืองนะครับ เหยื่อนะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับมี trophy มาแบบงงๆเลยนะครับ ผมก็งงมาแบบไหนไม่รู้น้ำก็ไม่ไหลแล้วนะครับ น้ำหยุดสนิทแล้ว ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าน้ำไหลถ้าน้ำไหลขึ้น มันอาจจะกินก็ได้นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มจะ ขยับนะครับยังไงก็มาลองดูแล้วกัน นะนี่นะครับ หลังจากที่ ได้ตัวใหญ่มา2ตัวนะครับก็ไล่เก็บมาเรื่อย ตอนนี้ตี 4แล้ว ล็อตนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็ นอนแล้วนะครับ พักผ่อน เรามาดูตอนเช้ากันอีกรอดแฮวมาอย่างหวุดหวิดอีกแล้วนะครับ ฟุกๆเหมือนเดิม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับก็ นอน ไม่ค่อยจะหลับนะครับยุงจำหนับเลยนะครับ ยุงหน้านี้มัน เก่งกล้าสามารถจริงๆเลยนะครับ ก็ เช้าละเดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันกลางวันจะหา ใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ เป็นการตกปลาอีกหนึ่งคืนนะครับที่ทุลักทุเลนะครับฝนตกแทบทั้งคืนเลยนะครับหยุดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดู ตอนเช้าเลยดีกว่านะครับ คืนนี้ก็นอนที่นี่เลยนะครับนี่ มาเดี๋ยวไล่ตกกันไปเลย เดี๋ยวให้มาดู ผลงานปลาเมื่อคืนกันนะครับลืม นี่นะครับก็ถือว่าโอเค ทะลุ10กว่าก็ถือว่า ฟุกๆนะครับ <laughs> ที่แรกตั้งใจว่ายังไงก็แห้วนะครับ ไปทำมา กินเฉยนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับของในน้ำไปลุยต่อมาดูหมายแรกนะครับ ชวบ โอ้ ตื้นนะครับน้ำตื้น ปลากินน้ำตื้น หมายแรกตอนเช้า นี่เขาก็เป็น ต้น ดินที่มันสไลด์ลงมานะครับ ก็ เผื่อมีตัว ก็อาจจะมีนะเผื่อเขาไม่ออกมา มาดูหมายนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีสักตัวสองตัว <laughs> ไม่รู้เล็กหรือใหญ่นะครับ <laughs> อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ กลางวัน เผื่อปลาเขาวิ่งกลางหรือเปล่า ชูบ นี่มาแล้วนะครับปรากฏตอนเช้าของเรา โอ้โห ผมบอกแล้วนะครับว่ามันมีตัวครับแต่จะไซส์ไหนแค่นั้นเอง <laughs> โอ้นี่นะครับ สรุปได้ไซส์นี้มา ก็ต้องปล่อยตามอัตภาพนะครับ จะเล็กไปไหน โตๆหน่อยก็ไม่ได้ กดแบบนี้ตัวโตนะครับนี่ ไม่ใช่กดเหลืองนะ ปล่อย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  มีแต่รุ่นนี้เลยดูแล้วนะครับ นะมาดูหมายนี้จะ มีตัวหรือเปล่านะครับ ติดอะไรล่ะ กึกกึก ไม่น่าจะได้คืนนะครับ ไม่เป็นไรให้มันกินก่อน กินก่อน ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกที สักตัวอ่ะ ได้แล้วนะครับ โอ้ยเอ้ยโอ้ได้ปลานะครับตัวหนึ่งได้ปลาตัวหนึ่งติด โอ้โห มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับโอ้โห ดีใจจังเลย รู้สึกดีใจมากเลยครับเนี่ย ถึงจะตัวไม่ใหญ่มากแต่ก็ตัวสวยนะครับเนี่ย ตัวไม่ใหญ่มากแต่ก็สวยนะครับ เป็นไอ้กดแก้วนะครับ หนึ่งตัวกินมิดหายไปเลย จะไม่มีแรงดิ้นนะครับ นี่ตัวสวยๆนะครับ นี่อย่างนี้บ้างก็ยังโอเค ดูหางครับนี่ กดแก้วกดขาวนะครับนี่ หางก็จะใหญ่ ตาจะโต หมายนี้นะครับ เผื่อฟุกนะครับ เผื่อได้สักตัวหนึ่ง น่ารักตะมุตะมิ หยอดหยอดไป เผื่อฟุกเจอใหญ่นะครับ นี่โอ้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 จ้า โอ้ ไซส์งามๆนะครับโอ้โห ฟาวครับใต้เข้าใต้คางเลยนะครับฟาวนะครับปลาฟาวนะครับนี่ ถือว่ามีตัวนะครับ น้ำลงไม่กินมันก็กินน้ำขึ้นนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับตะกี้ที่ดึงคันนี้ ก็ไม่แน่ <laughs> อาจจะมีหลายตัว เอ้ย ปลุกมาอีกตัวนึงครับนี่ โอ้ลูกบอลตับเลยนะครับโอ้ว้า นี่ครับโอ้โห ไข่ปิ้งปิ้งไข่ปิ้งปิ้งนะครับนี่ โอเคนะครับ ไข่เต็มท้องนะครับนี่ โอ้ หลุดไหมโอ้เกือบหลุด ทะลุอันนี้ ไปครับทุกคนเตรียมตัวกลับบ้านกันดีกว่านะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่า ไม่หมานนะครับแต่ก็ไม่แห้วก็กลางๆนะครับพอได้กินสัก ไม่ถึง20โลนะครับก็ถือว่ายังดีนะครับที่แรกเนี่ยผมคิดว่าแห้วแน่นอนเพราะว่ากลางวันอ่ะหาตัวยากมากนะครับกลางวันเนี่ยได้เมื่อวานเนี่ยได้3ตัวเองนะครับ 3-4 ตัวแล้วก็ตอนเช้าได้มาอีก 3-4 ตัวนะครับแต่ไปดีกลางคืนนะครับ คือกลางคืนเนี่ยออกไปคลองใหญ่มันกินเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ สำหรับทริปนี้ กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมด้วยนะครับท่านนาท่านไหน อยากมาตกนะครับไม่ได้หวังปลามากมาได้นะครับที่นี่ก็โอเคครับ มีตัวให้พอได้ดึงไม่เหงาไม่หลับนะครับกลางคืนอันนี้ก็เป็นผลงานเมื่อเช้านะครับ แล้วก็ ไปดูผลงานปลารวมของเราเมื่อคืนนะครับใน มีน้ำแข็งสัก ซื้อมาน่าจะละลายหมดแล้วมั้งครับ ชุบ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  โอเคนะครับมีไดโนเสาร์มา2ตัวนะครับนี่